เปา
สวัสดีครับ วันนี้มาดูลิงอีกแล้วครับ ที่เคยมาครับ
เห็นไหมเปา
เพียงเป้า นู่นครับลิงครับ
เห็นลิงเลย
นั่นไงนั่นไง
อุ้ยนั่นไงนั่นไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันจะทำมันตกเลย
อุ้ย ลิงครับลิง
ดิ
กลัวไหมครับ กลัวไหม
ลิงทำไมมัน
นี่คือมังคี นี่เห็นไหมเห็นไหมนู่น
มัน มันกินมะ
มันกินเงาะด้วย
อืมธรรมดาที่ไหนอะลูก
มันกิน
เงาะมันก็กิน
มันก็กินกล้วยมันก็กิน
มันกินทุเรียนไหมอ่ะ
กินหมดอะยกเว้นเปลือกทุเรียนไม่กิน
เห็นไหม ชอบไหม ชอบไหม เออวันนี้มาครับมาครับ นี่ครับเพื่อนๆค่ะวันนี้เพียงเปามาดูลิงนะ หืม มีลิงกี่ตัวนะ
อ้าวลิง
ไหน
มา
มีหมาด้วย
นั่นไงนั่นไงอยู่นั่นไง
เอออย่าอย่าเอาหัวออกไปเดี๋ยวลิงมันกระโดดใส่น้อง
กลายเป็นว่าหมากับลิงทะเลาะกัน
เมื่อกี้นั่นไงนั่นไงลิงลิงลิง
นี่ครับ มาครับ
เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไงลิงลิงนั่นไง
นิ่ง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 
ลิงมัน มันกินงอด้วย ตัวใหญ่นี่ไหม อ่ะกินอีกนั่นไง
เออล่ะเขาชอบมากครับเขาชอบมากเอาบอกเพื่อนๆหน่อยเป็นยังไงเป็นยังไง ดีใจไหม
ดีใจ
หืม ครับ
อ้าวลิง
อุ้ยดูลิงมันขึ้นรถตู้
มันขึ้นมันขึ้นเอาผ่าเจ๊เก้
ไหน
มันขึ้น
น้องระวังนี่มันเข้ามาหาน้องนี่มันให้ขนมมันอ่ะ
ปิด ปิดปิดปิดกระจกก่อน
ไหนไหน
กระจกกับลูกไอ้พวกนี้มันปีนจากข้างบนนี่
กระจกก่อน น่ากลัวมันน่ากลัว ลิงฝูงนี้น่ากลัว
ดูข้างในก่อนลูกเชื่อป้า ยื่นหน้าไปดูข้างในก่อน
นี่น่าดูดูได้ดูได้ดูข้างล่างสิ
เฮ้ย
ไป
อุ้ยอุ้ยอั่งเปาลิงขึ้นรถแล้ว
มันขึ้นมาแล้วเปามันขึ้นมาหาปลาแล้ว
ลิงขึ้นรถแล้ว ลิง
ดูมันเปาดูมัน
อั่งเปา
ดูตูดมัน
อั่งเปา
เบาดูมันเร็ว
อั่งเปาอั่งเปามาดูมาดู
ดูมัน
ไป
มันนิสัยไม่ดีมันกระโดดขึ้นมา
ไปดูดิเข้าไปเข้าไปเข้าไปอุ้ยอั่งเปา
เปิดแล้วเจ๊เรียบร้อยเลยมันเข้ามาเลยลูก
อั่งเปา ดูลิงดูลิง ลิงมันจะมาหาน้อง อุ้ย
เป็นรอยหมดรถกู หมดสีหมด
อั่งเปาลิงทำอะไรแล้ว
ขึ้นมาป้าตกใจตุบนึกว่าอะไรชนเอาลิงอยู่อ่ะ ไปแล้วลูกมันไปหมดแล้วข้างหน้าเขาเขาก็ชะลอดูไหนไหมมันมีลูกมันอยู่ข้างหลังด้วย
ลิง
เห็นไหมเห็นไหมเป็นยังไงน่ากลัวไหม
ลิงมันอยู่นั่น
ใช่
ลิงมันขึ้นแม่
น่ากลัวไหม
ลิงมันจะ
นี่มันอยู่หลังแม่มันมันยังน้อยอยู่เห็นไหมนี่
เบบี
เห็นไหมเบบีเนี่ย
เห็นไหมเบบี
ไหนแม่มันป้อนป้อนเงาะมันด้วยมันแย่งเงาะแม่มันกิน
เห็นไหม
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วครับ